ท่านผู้ชมครับผมหนุ่มสุทนขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณพระราชนิเวศมฤคทายวัน เป็นพระราชนิเวศของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ แต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรม ผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ แต่ว่าถ้าผมจะมาเล่าเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ภายในบริเวณพระราชนิเวศมฤคทายวันนั้น อาจจะพูดแล้วท่านอาจจะเอ๊ะฟังดูแล้ว อาจจะไม่น่าเชื่อถือ แต่ว่าผมอยู่กับท่านผู้รู้ครับ เขาคือใครต้องไปคุยกับท่านเลยครับ สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ขอชื่อเลยครับท่านผอครับ
ค่ะก็ดิฉันชื่อเอิบลาภศรีภิรมย์นะคะ เป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีค่ะดูแลพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ ก็แน่นอนนะครับ จังหวัดเพชรบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ แต่ว่าสิ่งต่างๆ
ค่ะ
ที่บริเวณพระราชนิเวศมฤคทายวันแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรครับผอเชิญครับ
ค่ะ ค่ะต้องเรียนเชิญเลยค่ะทุกท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
ทางทท.สำนักงานเพชรบุรีนะคะกับมูลนิธิพระราชนิเวศมฤคทายวันเนี่ยขอเชิญชวนทุกซื้อบัตรเข้าชมการแสดงการอ่านบทพระราชนิพนธ์เรื่องมัทนะพาธาหรือตำนานแห่งดอกกุหลาบค่ะ
ครับ
ก็การแสดงจะมีวันที่ 25 และ 26 พฤศจิกายนศกนี้นะคะเวลาประมาณ
ครับ
15 นาฬิกาที่พระราชนิเวศมฤคทายวัน
คือช่วงตอนเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะแดดร่มลมตกเพราะว่าก็จะแสดงในส่วนของสวนมัทนะพาธาเป็นสวนดอกกุหลาบที่
ๆครับ
จัดขึ้นมาสำหรับการแสดงชุดนี้เป็นพิเศษ
ครับ
กำกับการแสดงโดยครูเล็กภัทรวดีมีชูชนด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งการแสดงอันนี้เนี่ยเป็นการแสดงพิเศษเพราะว่าครบรอบ 100 ปีบทพระราชนิพนธ์พอดีเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการระดมทุนด้วยค่ะพี่หนุ่ม
อ๋อ ครับ อืม ครับระดมทุนแล้วจะทุนไปทำอะไรบ้างครับเชิญครับ
ค่ะก็อันนี้เป็นส่วนที่ทท.เราดำเนินการอยู่แล้วด้วยว่าเป็นเรื่องของเที่ยวด้วยช่วยได้
อ๋อครับ
ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าได้มีส่วนในการสร้างประสบการณ์เชิงคุณค่า
ครับ
หรือว่าเป็น meaningful travel เนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวในทริปนั้นๆเนี่ยมีความหมายต่อเขาครั้งนี้ก็เช่นกันคือมาเที่ยวที่ชะอำเพชรบุรีแล้วก็มาชมการแสดงมัทนะพาธา
ครับ อืม ครับ
รายได้จากการซื้อบัตรเนี่ยสมทบทุนอนุรักษ์และก็บูรณะพระราชนิเวศมฤคทายวันด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ดีครับผอครับบอกอีกครั้งหนึ่งวันที่เท่าไหร่และเวลาเท่าไหร่และซื้อบัตรยังไงครับเชิญครับ
ค่ะ วันเสาร์และอาทิตย์ที่ 25 ถึง 26 พฤศจิกายนนะคะการแสดงมี
ครับ
2 รอบวันเสาร์ 1 รอบวันอาทิตย์ 1 รอบ
ครับ
ราคาบัตรสำหรับบุคคลทั่วไป 1,690 บาท
ครับ
บัตรราคานี้เนี่ยทั้งหมด 100% เป็นการบูรณะพระราชนิเวศมฤคทายวันค่ะ
อืม ครับก็ต้องบอกเลยครับบริเวณนี้หาดทรายก็ดูสวยงามวิวทิวทัศน์สวยงามมาก แต่ผอฮะเขาบอกว่าเดินทางมาในเส้นทาง เลยหาด จะเข้าหาดชะอำเนี่ยเลยมานิดนึงเขาบอกว่ามีร้านเกี่ยวกับคาเฟ่เนี่ยผอลองบอกหน่อยว่าน่าแวะไหมก่อนที่จะมาถึงพระราชนิเวศมฤคทายวันแห่งนี้เอาเชิญครับ
โอ้ ต้องเชิญชวนเลยค่ะพี่หนุ่มเพราะว่าจริงๆชะอำมีคาเฟ่ต่างๆเนี่ยมากมายแล้วแต่สไตล์ของคนที่ชอบ
อ่าครับ
นะคะคาเฟ่ที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็มีคาเฟ่หนึ่งที่เขาเป็น colonial เป็นลักษณะการสถาปัตยกรรมเนี่ยการสร้างเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
colonial
อ่าใช่ใช่
ชื่อวิลาสคาเฟ่
ครับ
นะคะวิลาสคาเฟ่เนี่ยก็ เป็นสถานที่ที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชิมกาแฟอร่อยมาทานขนมอร่อย
ครับ
แล้วก็มาทานอาหารอร่อย
ครับ
แล้วยังได้เป็นสถานที่สำหรับกลุ่มที่ชอบมาทำงานวันธรรมดา
อืม ใช่ใช่ใช่
เราเรียกว่าเป็น Happy Workplace
อ๋อครับ
นะคะเพราะว่าคนไม่พลุกพล่านมี Wi-Fi ฟรีนะคะ
ครับ ครับ
มีอาหารอร่อยขนมเครื่องดื่ม
เออ
มีที่จอดรถนะคะห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยเสร็จ
ครับ
แล้วก็มีที่สำหรับจัดประชุมกลุ่มเล็กๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม
อ่ะ
digital nomad เนี่ยจะชอบมากก็คือเขาสามารถมาทำงานได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ นะครับก็อย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมถ้าเผื่อท่านผ่านก่อนที่จะเข้าแยกชะอำเนี่ยผ่านมานิดนึงจะเห็นตึกใช่ไหมผอสูงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
แต่มองมันมองไม่ออกผอแต่ว่าเขามีส่วนบ้าง
เขามีสวนบังอยู่ถึงแม้เป็นสวนแบบอังกฤษบังอยู่แล้วก็ตัวตึกเป็นรูปทรง
ใช่ใช่
colonial
ครับแต่มีป้ายติดเห็นชัดเจน
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวภายในจังหวัดเพชรบุรีนะครับผอถ้าเผื่อใครสนใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในพระราชนิเวศมฤคทายวันแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อกับทางสำนักงานททท.ได้เบอร์อะไรหรือว่าอะไรบ้างเชิญครับ
ค่ะ ก็จริงๆอยากจะขอเรียนเชิญให้ติดต่อทางเพจของ Facebook ททสำนักงานเพชรบุรีนะคะ
ครับ ครับ
เราตอบได้ทันทีเพราะเราจะ
อืม
active มากในส่วนของการทำออนไลน์
อ่า ครับครับ
แล้วก็ไม่ต้องเสียสตางค์โทรศัพท์ทางไกลมาด้วยเพราะเราอยู่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนเข้ามาปุ๊บใน
<laughs> ครับ ฮะฮะ
inbox ของเราถามเลยค่ะว่าที่ไหนมีอะไรเที่ยวได้บ้างช่วงนี้มีเทศกาลอะไรหรือมีกิจกรรมอะไรเรามีเจ้าที่พร้อมตอบให้ได้เลยค่ะและแนะนำเส้นทางด้วย
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะคะ
น่าสนใจครับท่านผู้ชมนะมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีก็บอกเป็นจังหวัดหนึ่งที่ต้องบอกเลยมีทะเลมีภูเขา
ค่ะ
นะครับงั้นน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่
25-26 พฤศจิกายนนี้นะคะ
มาเที่ยวงาน
งานเที่ยวชมการอ่านบทละครนะคะมัทนะพาธาหรือตำนานแห่งดอกกุหลาบ
ผู้ที่เขียนบทคือ
คือถ้าผู้กำกับการแสดงเป็นครูเล็กภัทราวดีมีภูชนนะคะเป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6 แล้วก็เชิญชวนนะคะถ้าท่านที่ชอบแต่งชุดไทย
ครับ อืม
เชิญชวนแต่งกายแบบสมัยพระราชนิยมคือรัชกาลที่ 6 นะคะแล้วก็มาชมการแสดงด้วยก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะจะได้ย้อนยุคกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 6 ด้วย
โอ้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าท่านจะชมกิจกรรมแบบนี้เนี่ยคงจะหายากใช่ไหมครับผอ.
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ ก็แน่นอนครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านวันนี้ขอบคุณครับผอ.
ขอบพระคุณมากค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ